สวัสดีครับขอสวัสดีท่านผู้ชมครับสู่ผู้สุขคนนะครับเนาะขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ช่องเหน่งวังยาวครับ ครับในคลิปนี้ครับกาสิมานำเสนอสำหรับแนวทางนะครับเนาะแนวทางเลขสูตรเท่าครับสำหรับสูตรบน3ตัวตัวนะครับเนาะ สำหรับวิกนี้ครับวิกวันที่1สิงหาคม2565ครับ เพราะว่า คลิปบนอาจจะหลายนะครับเนาะคลิปบนอาจจะหลายครับ เพราะว่าตั้งเป้าไว้ครับพี่น้องครับตั้งเป้าไว้เพียแตก3ตัวนะครับเนาะเพียแตก3ตัวครับตั้งเป้าไว้ครับเคี่ยว ทั้งบนนะครับเนาะเคี่ยวบนครับเคี่ยวบนให้เขานะครับพี่น้องครับ ในคลิปนี้ครับเอาสูตรเก่าครับสูตรเก่ามานำเสนอที่เคยบอกท่านผู้ชมครับเดี๋ยวจะมานำเสนอท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับสูตร3ตัวมาตัวนะครับเนาะในงวดที่21ครับท่านผู้ชมครับ สำหรับกันเดินดีมากครับเดินดีมาก สูตรนี้ใช้งานจริงมากกับหลายงวดแล้วครับนี่ก็เดินมากครับสูตรเมื่อกี้ก็เข้าไปที่0ครับ012นี่ครับเข้าไปที่0นะครับเนาะเข้าไปที่0ครับ สูตรนี้ถือว่า เดินดีครับเดินดีสูตรนี้เดินดีนะครับเนาะเป็นสูตรเก่าของเขาครับ ครับก่อนจะไปเบิ่งสูตรครับอย่าไปเบิ่งคำเตือนจากทางช่องน้ำกันเลยครับ คำเตือนทางช่องมันแช่สื่อกลางนำเสนอแนวทางเลขรัฐบาลไทยไม่สนับสนุนให้เล่นการพนันใดๆทั้งสิ้นสนับสนุนการซื้อขายฉลากกินแบ่งรัฐบาลไทยเท่านั้น โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชมครับ วันนี้เขามารู้จักกับสูตรนี้เนาะครับเนาะมารู้จักกับสูตรนี้ครับสูตรนี้ก็ เดินดีมากครับเดินดีมากตั้งแต่ เดือนตุลาเนาะครับเนาะตั้งแต่เดือนตุลาครับตั้งแต่เดือนตุลานี่ก็เดินดีมาตลอดครับท่านผู้ชมครับนี่ครับ ตั้งแต่งวดแรกตั้งแต่1ตุลาเนาะครับเนาะสำหรับ FC เก่าอาจจะหูจากสูตรนี้นะครับเนาะสำหรับท่านผู้ชมที่เขามารับชมใหม่ครับอาจจะขั้นเห็นนะครับเนาะสูตรนี้เดินดีมากครับ3ตัวมาตัวก็คือนี่ครับแต่1ตุลา64ครับคำนวณได้1 2 3ครับเป็นสูตรพี่น้องนะครับเนาะสูตรเลี่ยงครับสูตรเลี่ยงสูตรที่แอดชื่นชอบครับแอดชื่นชอบไปที่สูตรเลี่ยงนั่นสิครับ1ตุลาเลข1 2 3นี่ครับเลขออกไปที่171นะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับคำนวณหาเฉพาะหลัก10และหลักหน่วยบนเท่านั้นครับ กดต่อมาได้678เลยครับ678เข้าไปที่372ครับเขาหลัก10งวดต่อมา234ครับ234เข้า037นะครับแล้วเข้าไปที่3หลัก10อีกครับงวดต่อมา012ครับเลขออก761นะครับเนาะ761เข้าไปที่หลักหน่วยครับงวดต่อมาครับ15 1 4 1 4 5 6ครับ4 5 6ได้ออกไปที่258ครับ258หลัก10เนาะครับเนาะอันนี้456ครับ456เนาะครับเนาะ456 เลขออกที่235ครับเขาหลักหน่วยนะครับเนาะงวดนี้ครับ890ครับ เลขออกไปที่086ครับงวดต่อมาครับ890ครับเลขออกที่159เข้าหลักหน่วยนะครับเนาะงวดต่อมา012ครับเลขออกที่308ครับเข้าไปที่หลัก10ครับงวดต่อมา890ครับ890เข้าไปที่597นะครับเนาะเข้าไปที่หลัก10นะครับเนาะงวดต่อมา456เลขออก905ครับเข้าที่ราคาหลักหน่วยเนาะครับเนาะงวดต่อมา456ครับ456 456เลขออกไปที่867นะครับเนาะเขาหลัก10ครับ เขาหลัก10นะครับพี่น้องครับงวดนี้ครับ012ครับเข้าไปที่618งวดต่อมา890ครับเข้าไปที่919ครับงวดต่อมา234เลขออกไปที่642นะครับเนาะ642งวดต่อมาครับงวดต่อมา012นะครับเนาะเลขออกไปที่012ครับพี่น้องครับ3ตัวตรงเลยครับบ่มีใครคิดนะครับได้เลย ใครคิดแอดกับคำนวณได้012สินะครับบ่คิดว่าเลขออกมา3ตัวขนาดนี้พี่น้องครับ012กับ012นะครับเนาะ ออกได้ครับออกในแง่ดีครับ3ตัวเลยครับ งวดต่อมาครับ งวดต่อมาครับงวดต่อมา456เลขออกที่196นะครับเนาะงวดต่อมา012ครับเลขออกไปที่807ครับเข้าที่หลัก10นะครับเนาะงวดต่อมาครับ012ครับ012เลขออกที่1นะครับเนาะงวดต่อมา012แล้วครับพี่น้องครับเข้าไปที่ หลัก10คือ0นะครับเนาะเข้าไปที่หลัก10ครับเข้าที่หลัก10หลัก10ก็ซื้อ0ครับ จากสถิตินะครับเนาะครับเดี๋ยวไปเบิ่งวิธีคิดก่อนครับวิธีคิดก่อนสิไปเบิ่งสถิติครับท่านผู้ชมครับวิธีคิดกะ เดี๋ยวเราไปคิดนำกันเนาะครับเนาะวิธีคิดกะใช้หลักแสนบวกหลักแสน หน่วยล่างบวกหน่วยล่างเดินหน้า3ตัวเนาะครับเนาะ คิดให้ท่านผู้ชมเบิ่งนะครับเนาะ แสนบวกแสนครับ6บวก6 6บวก6เป็น12ครับ6บวก6เป็น12แสนบวกแสน6บวก6เป็น12หน่วยล่างบวกหน่วยล่างนะครับเนาะ3บวก3เป็น6ครับ12บวก6เป็น18นะครับเนาะ6บวก6กับแสนบวกแสนก็เป็น6บวก6เป็น12 12 12บวก หน่วยล่างบวกหน่วยล่างบวก6 3บวก3เป็น6เป็น18ครับเป็น18เข้าเก่าคือเก่าครับเอาแต่ผลนะครับเนาะเอาแต่ผล เอาแต่ผลหลัก เอาแต่ผล หลักหน่วยเนาะครับเนาะ1 สิงหาครับ1 สิงหา65 ได้ไปที่8 9 0นี่นะครับ รอผลนะครับเนาะรอผลอีกครับรอผลว่าสีนี้บ่ครับ ว่าจะเดินดีหรือเดินต่อหรือเปล่านะครับเนาะ สำหรับสูตรนี้ครับ890นี่ถือว่าสวยบ่สวยครับ เลขสวยนะครับเด้อ890ของเฮาครับไปตรงกับสูตรใดครับ ไปตรงกับหลักสิบเฮาตรงใดนะครับเนาะ หลักสิบของเราได้ตัวไหนบ้างครับเดี๋ยวเอามาให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับสำหรับหลักสิบครับ เดี๋ยวหาตำราแป๊บหนึ่งครับสำหรับตำราเลขหลักสิบของเรานะครับเนาะ นี่ครับท่านผู้ชมครับสำหรับหลักสิบเฮาครับตำราหลักสิบของเรา ได้7 8 9 0 1นะครับเนาะ มีครับ มี890นะครับเนาะ890 1เฮาครับมีถือว่าเลข3ตัวนี้ครับน่ากลัวครับ น่ากลัวมาก ก็ขอให้มานะครับเนาะ3ตัวนี้ขอให้มาครับขอให้มาเพราะว่าสูตรนี้ครับสูตรนี้คิดว่าไม่น่าจะพลาดนะครับเนาะไม่น่าจะพลาดเพราะว่ามันชนเหล็กเด่นหลายครับ สูตรที่2ของเราได้78035ครับ78035ที่เด่นให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับชนกันไปที่780เนาะครับเนาะ780ถ้าสูตรนี้เดินต่อและสูตรหลักสิบเราเดินต่อครับ จะกลายเป็นเหลือแค่8กับ0นะท่านผู้ชม จะเหลือแค่8กับ0ครับ แต่หลักเก้าเฮานี่ยังขั้นถิ่มครับ เก้าเฮาขั้นถิ่มแล้วครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับ อีกสูตรหนึ่งครับสูตร2ตัวมาตัวเดี๋ยวสูตร2ตัวเดี๋ยวสูตร2ตัวมาตัวจะเอามานำเสนอท่านผู้ชมมึงครับมีอยู่2สูตรนะครับเนาะ สูตร2ตัวมาตัวสูตรเก่า หังเฮาครับที่งวดที่แล้วได้5กับ6เนาะครับเนาะ2ตัวมาตัวของเฮาครับ สูตรใหม่ก็มีนะครับเนาะสูตรใหม่ก็มีครับ2ตัวมาตัวของเราครับที่เดือนดีปีนี้ยังไม่หลุดนะครับเนาะปีนี้ยังไม่หลุดครับ เดี๋ยวมานำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังนะครับเนาะ เพราะว่าคลิปนี้ก็ใช้เวลามา พอสมควรแล้วนะครับเนาะใช้เวลามานานพอสมควรครับ ก็สรุปว่าสูตร8 9 0 3ตัวมาตัวเฮาครับเลข3ตัวมาตัวของเราสูตรนี้ครับงวดที่อะไรครับ1 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 4 15 16 17 18 19 20งวดที่21นะครับเนาะงวดที่21ครับกัด890นี่เด่นไปที่ หลักสิบครับกระเด็นไปที่หลักสิบนะครับเนาะสำหรับสูตรนี้ครับเด่นไปที่หลักสิบของเฮาครับเด่นที่หลักสิบครับครับจังใดขอบคุณสุภูคนครับที่เขามารับชมรับฟังคลิปนี้จนจบครับในช่องเหนียวยาวครับเนาะจังใดกันทุกคนครับรักษาสุขภาพร่างกายแข็งแรงสุภูคนครับผู้ใดเข้ามารับชมรับฟังคลิปนี้ก็ดีครับในฝากกดไลค์กดแชร์นะครับเนาะฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามมานะครับเด้อในช่องเหนียวยาวครับขอกดติดตามไว้ครับ เพื่อจะ บ่พลาดแนวทางครับบ่พลาดแนวทางดีๆนะครับเนาะแนวทางดีๆสำหรับทางสองนำเสนอให้ท่านผู้ชมได้รับชมรับฟังเนาะครับเนาะสำหรับแนวทางดีๆนะครับเนาะทึ่งหวยซ่องแดงทึ่งหวย ต่างๆนะครับเนาะที่มานำเสนอแล้วเลขสูตรเลขคำนวณครับตอนนี้ก็ฟังเลขคำนวณไปก่อนนะครับเนาะสำหรับเลขเด็ดๆดังๆครับเงินก็จะขั้นปล่อยนะครับเนาะเขาเจ้าก็จะขั้นปล่อยมากครับของใส่ที่ใกล้ๆมือครับจะทยอยมันให้ท่านผู้ชมเบิ่งครับ ครับจังใดกันทุกคนครับมีโชคมีลาภวันที่1สิงหาคม2565สู่ผู้ทุกคนครับเนาะในคลิปนี้ฝากไว้สำนี้ครับคลิปหน้าพรไหมครับขอสวัสดีครับ